สวัสดีครับ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูเรื่องโครงหลังคาอีกนิดนึงนะครับผมผมมาเสริมนะครับเผื่อ ท่านใดที่ ทีมงานเราวันนี้เราไปน้อยคนอย่างนี้นะครับผมว่าจะขึ้นโครงเหล็กยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเราทำวิธีที่เราทำนะครับผม ก็หลังจากเราตั้งเสาเสร็จแล้วนะครับวันนี้ผมเอา ขั้นตอนแรกนะครับง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงไว้สองตอนเลยแล้วกันนะครับผมว่าสำหรับ ท่านใดที่บางทีเราไปทำงานสักสองคนสามคนในช่างไปสองคนสามคนอย่างนี้ก็สามารถขึ้นได้แต่ขึ้นวิธีนี้นะครับผมวิธีที่เราทำนะครับผมวิธีที่ทีมงานเราทำอย่างนี้นะครับผม คือเสาก็แบบบ้านหลังเดิมนะครับเสาสิบห้าต้นแต่ว่าผมตัดเสากลางระเบียงออกไปต้นหนึ่งนะครับเหลือสิบสี่ต้น ความยาวของตัวบ้านนะครับตัวบ้านนี่คือริมนอกถึงริมนอกเสาในเก้าเมตรนะครับ คือเราต้องวัดหน้างานให้ได้กันนะครับเสาเนี่ยต้องให้ได้ดิ่งด้วยนะครับให้ใกล้เคียงกับดิ่งนะครับผม คือลำดับแรกเราก็ต้องติดแผ่นเพลทนะครับ ติดแผ่นเพลทบนหัวเสาทุกทุกต้นนะครับผมแต่ว่าเสาระเบียงเนี่ยอย่าเพิ่งติดก็ได้นะครับเดี๋ยวเราดูดูระดับ slope ของหลังคาระเบียงกับตัวบ้านให้ได้กันก่อนนะครับผมแล้วค่อยติดทีหลังก็ได้อันนี้ผมไม่ให้ดูนะครับผม ตัวขั้นแรกก็คือเราประกอบตัวถักเมนหลักแต่เราประกอบแค่นี้นะครับคือความยาวที่วงกลมไว้อะครับต้องให้ได้เก้าเมตรนะครับคือเมื่อกี้เก้าเมตรเนี้ย เราจะเอาให้ได้เก้าเมตร ให้ให้เสมอริมนอกเสากับริมนอกเสาเราประกอบไว้เลยสามตัวนะครับผม เสาเรามีสามแถวแนวลึกนะครับผมแนวลึกสามแถวเราก็ประกอบไว้สามตัวนะครับ ตัวสีน้ำเงินก็คือดั้งดั้งก็สูงอยู่ที่ตัวหน้าแปดสิบเซนนะครับ ตัวกลางก็ตาม slope ไปนะครับผมเราจะเพิ่งประกอบตัว ตัวนี้นะครับตัวเหล็กโครงโครงผนังข้างใต้หลังคานะครับผมตัวที่ลูกศรชี้นะครับผมอย่าเพิ่งประกอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหนักนะครับ เราขึ้นแค่นี้พอครับผมเนี่ยเอาขึ้นแค่นี้พอแล้วก็อย่างนี้ก็เพื่อบางทีเราจะทำบางท่านที่งบน้อยก็ทำสามารถเสริมอีกนิดเดียวนะครับใช้เหล็ก เหล็กเล็กกว่านี้นะครับเสริมแนวสีน้ำเงินนะครับผม เอาไว้แค่ติดโครงผนังนะครับผมเราก็ประหยัดงบไปได้นะครับอันนี้สำหรับทำเพิงหรืออะไรนะครับแต่สำหรับทำบ้านเราก็เอาโครงสัก อย่างน้อยก็สักสองคูณนิ้วก็ได้นะครับผมเอาไปเสริมเสริมเพื่อจะไว้ยิงโครงผนังนะครับผมผนังใต้หลังคาก็ประหยัดได้เยอะนะครับผม เนี่ยครับ เราขึ้นแค่นี้นะครับผมเบาๆนะครับ แล้วก็ ผนังนะครับเนี่ยผนังเราจะก่อริมนอกนะครับผมที่ลูกศรชี้เราก็ตั้งตัวถังเมนหลักในทั้งริมริมริมที่เราจะก่อนะครับอันนี้ริมซ้ายแล้วก็ไปซ้ายนะครับผมเราจะก่อริมซ้ายนะครับส่วนใหญ่บ้านลักษณะแบบนี้ทรงหมาแหงนโมเดิร์นนะครับผมที่เราเรียกกันนะครับผม เราก็จะก่อริมนอกสองข้างแล้วก็ตัวเสากลางเนี่ย เราจะไว้ริมใดริมหนึ่งนะครับผมไม่ซ้ายก็ขวาอย่างนี้นะครับผมเราก็ขยับ คือตัวเนี้ยเวลาเราเราก่อขึ้นไปจะรับกับผนังพอดีนะเนี่ยอย่างนี้นะครับผม ด้านซ้ายก็ไปซ้ายส่วนด้านขวาก็ไปขวาส่วนตัวกลางเนี่ยจะไปทางซ้ายอย่างนี้ครับเพื่อผนังเพราะผนังเราจะก่อด้านซ้ายนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งต่อจากนี้เลยนะครับแต่วันนี้ตัวนี้เอาให้สั้นๆนะครับผมเผื่อท่านใดที่สนใจอยากจะทำแบบนี้นะครับไม่เข้าใจในช่างมือใหม่นะครับบางท่านยังไม่เข้าใจนะครับไปทำเอาไปทำดูนะครับเผื่อเป็นเป็นประโยชน์นะครับผม เนี่ยครับเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคือผมจะไม่ใส่ค้ำยันนะครับผมจะใส่จริงๆแล้วทำงานจริงเราต้องใส่ค้ำยันนะครับ เพราะไม่งั้นจะล้มไปล้มมานะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวคานรับจันทันนะครับผมคานรับจันทันก็จะใส่แบบนี้นะ เราจะใส่บนกับใส่ล่างคือตัวถังเมนหลักก็จะเป็นอาเสเป็นจันทันในตัวเป็นดั้งนะครับผม คานรับจันทันก็จะเป็นอาเส แล้วก็เป็นคานรับจันทันนะครับผม ก็อย่างนี้ครับลักษณะอย่างนี้คือลังคา slope ไปอย่างนี้เราก็จะใส่สองตัวไป แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่นี่เราจะใส่เดี่ยวนะสามกับสี่ใส่เดี่ยวอย่างนี้นะครับผม เนี่ยครับรูปแบบก็ง่ายๆนะครับอย่างนี้เราก็ขึ้นเหล็กสองคนก็ได้แล้วนะครับหัวท้ายแต่ว่า จะไม่ไม่หนักมากนะครับผมแล้วเราเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปเสริมข้างบนอีกทีนึงนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ตัวดั้งที่จะรับจันทันกลางนะครับผมเราก็จะใส่ ไว้ใส่ที่หลังนะครับผมเราก็ไปหา แนวศูนย์กลางให้ได้แล้วก็ใส่ก็ได้นะครับผม เนี่ยครับแค่นี้ก็ สามารถทำได้สองคนก็ได้แล้วนะครับ เพื่อ ท่านใดที่เอาแบบที่ผมทำไปใช้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับผมก็เอาไปทำแบบนี้ดูก็ได้นะครับผมเบาๆนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิป ถัดไปเนี่ยผมก็จะให้ดูแบบ ยาวกว่านี้นิดนึงนะครับผม อันนี้เอามาทบทวนนะครับสำหรับนายช่างหลายท่านบางท่านก็ถามมานะครับผมก็เลยลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปเรื่องราคาสาม step สี่ step อะไรก็ว่าไปนะครับผม เนี่ยครับตัวนี้ จันทันนะครับตรง เวลาเราเวลาเราตรงตรงตัวคานรับจันทันเนี่ยนะเวลาเราใส่อย่าลืมเผื่อนะครับให้มันต่ำลงมาอีกนิดนึงนะครับไว้เผื่อจันทันนะครับแล้วก็ตัว ดั้งที่จะขึ้นไปรับจันทันกลางนะเดี๋ยวเราค่อยใส่ที่วงกลมเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็มาใส่ตัว รับผนังนะครับผมโครงรับผนังนะครับแล้วก็เสริมนะครับผมอย่างเงี้ยรับผนังใต้หลังคานะครับ ครับตัวนี้ก็ประมาณนี้ ตัวเอาขึ้นโครงถักเมนหลักกับตัวคานรับจันทันประมาณนี้นะครับเดี๋ยว คลิปถัดไปนะครับคลิปต่อไปเพราะว่าเผื่อท่านใดที่จะดูแบบ มีเวลาพอมีเวลาดูสนใจที่จะเอาไปทำนะครับก็ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับยาวๆอีกนิดนึงนะครับผม ครับเนี่ยพอเวลาเราใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ